ลาจอกว่า ยี่สิบ ปีใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ภาพล่าสุด ปุ๋ย เสาวลักษณ์ มิสทีนไทยแลนด์คนแรก เปลี่ยนไปไม่เหลือเค้าเดิมจนจำแทบไม่ได้ ภายหลังที่ห่างหายวงการไปเป็นเวลานานกว่าหลายปีเลยทีเดียว สำหรับปุ๋ย เสาวลักษณ์ ศรีอรัญ อดีตนางเอกตาสวยที่ฝากผลงานในละครดังอย่างขมิ้นกับปูน จากช่องดัง แล้วไปใช้ชีวิตกับครอบครัวที่แคนาดากว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งและก็ได้กลับประเทศไทย เพราะว่าคิดถึงงานแสดงด้วย แล้วพอสมรส แล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตครอบครัวที่แคนาดา ทำให้ไม่ได้แสดงละครหรือส่งผลงานในวงการบันเทิงอีกเลยชีวิตที่โน่นนั้นมีความสุขมากมาย เพราะว่าเมืองที่ปุ๋ยอยู่เป็นเมืองที่สงบเงียบ ไปไหนมาไหนก็สบาย อยู่ตรงโน้นปุ๋ยทำกิจการเล็กๆ สบู่โฮมเมด มีสบู่ตะไคร้ สบู่มะนาว สบู่ส้มจำนวนมากสปาจะเอาไป เพราะเหตุว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาปุ๋ยเคยทำสปาชื่อบูหงาบาหลี ใช้ชีวิตที่โน่นมีความสุข กลับมาประเทศไทยกันใหม่หมดเลย คิดว่าจะต้องปรับกันอยู่นานเช่นกัน แต่ว่าพอเห็นภาพแล้วชอบมองเห็นหน้าตัวเองแล้วมีความสุข สำหรับปุ๋ยการเป็นนักแสดง หากว่าเราจะห่างหายไปจากจอ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของเราตลอด เป็นเรื่องของความสวยความงาม เพราะว่าความสวยงามเป็นความสุข ผลงานละครจะมีออกมาให้ดูกันได้อีกเมื่อไหร่ ก็จะต้องรอดูกันไป หวังว่าอาจจะทำให้แฟนคลับหายคิดถึงนางเอกหน้าหวานตาคม จากละครขมิ้นกับปูนคนนี้ได้บ้างละนะทั้งนี้ ปุ๋ย เสาวลักษณ์ ศรีอรัญ ยังเคยที่ได้ตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์คนแรก ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รวมทั้งได้ไปสู่วงการภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยแสดงเรื่องขอชื่อสุธีสามสี่ชาติ คู่กับโอวรุฒวรธรรม น้ำใสใจจริง แม่ศรีไพร เรือนพเก้า แท็กซี่ที่รัก คลื่นรักสีคาม แล้วก็ต่อมาก็เลยหันมาเล่นละครทางช่องดังโดยเป็นนางเอกคู่กับสัตวัฒน์ดุลยวิจิตร เรื่องขมิ้นกับปูนของค่ายดังอีกเช่นกัน นางอาย แชะแชะแชะ สองฉบับโปร่งใส มากับพระ รวมทั้งละครแนวจักรจักรวงวงก็มีเช่นเดียวกัน เรื่องดินน้ำลมไฟ คู่กับพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ ตั้งแต่นั้นมาเธอก็เลยเล่นเป็นนางรองแล้วก็นางร้ายอยู่เรื่อยๆนั่นเอง